สวัสดีค่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปเล่น Modern Day ต่อไปนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราชอบ quest นี้มากเลย เพราะว่าเราอยากได้ Daddy Lion มากเลยทุกคน เฮ้อมันหาซื้อไม่ได้ด้วยเหมือนต้องเก็บการ์ดเอาใช่ไหมเพื่อที่จะปลดล็อก ได้ จัดไป ฉันชอบเล่นตัวนี้อ่ะมันเหมือนกับ damage มันคือมันฟุ้งกระจายดี ฉันชอบ ฉันชอบ เดี๋ยว เอา ตรงนี้ ตรงนี้ เอาไว้ดักหน้า ดักหน้า มันเหมือนระเบิดกระจุยกระจายเลยฮึบวางไว้ตรงนี้ ดักก่อน ดักก่อน ทำไมมันมีกระตุกวะทำไมมันมีกระตุกวะ ฮึบ โอเค วางไว้ตรงไหนดี ลังเลใจมากเลย ลองใช้แพนฟูนะทุกคน ฉันอยากได้ตัวนี้ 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 ฉันจะพูดยังไงดี ฉันอยากได้ตัวนี้ ฮึบ โอเค เอาตัวนี้ กันก่อนกัน อ้าว อะไรแตกวะ ทำไมมองไม่เห็นเลย ต้องไอตัวนั้นมาเหรอ โอเค ไอตัวนั้นมา ฮึบ โอเค ฮึบ รอแพนฟุตมา เดี๋ยวทำเป็นกำแพงให้ นะจ๊ะ เร่งเวลาหน่อยค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้ยากอะไรมากมาย รอแพนฟุตมา เดี๋ยวทำกำแพงให้ เดี๋ยวทำกำแพงให้ โอ้ แตก ไม่ แตกเฉย เอ้ย กระตุก อ้าว ทุกคน เอาไงดีเนี่ย เอาไงดีเนี่ย <laughs> โอเค โอเค วางไว้ตรงนี้ก็ได้ เอามีแพนฟูดมาไหม แพนฟูดมาหน่อยเหอะ แพนฟูดมาหน่อยเหอะ คุณพี่ก็เดินชิวเหลือเกิน แถวนี้ก็แตกไม่ได้แล้วด้วยนะ โอเค อ่ะ มาเลือก3อัน โอ้มันละกะเกย1 2 3โอเค ก็ยังดีนะคะ ถ้าเล่นอีกครั้งหนึ่งก็ต้องดูโฆษณานะคะ แต่ว่าเราดูไม่ได้เพราะเราปิดเน็ตไง รับตังค์ก่อน 2,000 หน่อๆจ้า เอาละค่ะ มาต่อกันนะคะ ตอนนี้เราเล่นด่าน 25 แล้วนะคะ ไปด่านที่ 25 กัน เอ๊ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ้ย เดี๋ยว อ้าว หายไปไหนวะ เดี๋ยว ฉันจะเอาอะไรมา <laughs> จะต้องฟื้นคืนชีพให้มันกลับมา เอาอะไรมา เอาพัดบีกลับมาก่อน เอาพัดบีกลับมา เอาอะไรมาอีก เอาอะไรมาอีก เอา ข้าวโพด เอาข้าวโพดทุกแถวเลย ข้าวโพดทุกแถว มันมีให้เลือกกับชาติเกิดด้วยเหรอ อ๋อ อ่ะรอไป รอไป เขาพูดทุกแถวน่าจะโอเค แล้วเดี๋ยวดูตัวที่จะมานะคะว่าจะเอาอะไรต่อ ฉันว่านะตัวนี้ฉันว่านะไอ้นี่มาเอาอันนี้เลยบึ้มหนังสือพิมพ์ไปเลยตุ้ม <laughs> แม่งยังไม่ตายอีก โอ๊ยตายยากแต่เย็นเหลือเกิน มันโกรธแล้วทุกคนมันโกรธแล้ว มันโกรธฉันแล้วอ้าวแต่มันติดดีนะเนี่ยที่อัพข้าวโพดก่อน ดีนะที่อัพข้าวโพดก่อน ตายแหละ เอาล่ะ ต่อไป ใส่พัดบีตัวนี้ โอเค โอ้ไม่ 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 เดี๋ยวเราอาจจะฟื้นคืนชีพแล้วเราก็ใส่ ตัวนี้ไปพลังตูม ทุกคน เดี๋ยวใส่แป๊บนึงคืนชีพคืนชีพคืนชีพ คืนชีพคืนชีพคืนชีพพัดบีก่อนพัดบี2อันน่าจะโอเคยิงไปโอเค โอเคพัดบี2อันน่าจะโอเคอยู่ ไหวอยู่ไหวอยู่ไอ้ตัวนี้จะเตะเหรอตัวนี้จะเตะเหรอ เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆโอ้ไม่ แตกแน่เลยแถวกลางมีแตกแน่เลยทุกคน โดโด้ก็มาโดโด้ก็มา คนแถวกลางมีแตกว่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงฉันยื้อทันฉันยื้อทันเอ้ยเอ้ยอุ้ยอันนี้แม่งแรงจัง แรงจังพัดบิดเกิดที่ลูกพัดบิดเกิดที ใจเย็นๆนี่เราอยู่ได้เพราะพัดบิดไอ้ตัวนี้นะเนี่ย เอายังไงดีเนี่ย เอายังไงดีเนี่ยใส่ตรงนี้เข้าไป ใส่ตรงนี้เข้าไป โอเค เกิดกำเนิดพัดบิดมาใหม่ อยู่ได้เพราะพัดบีดทุกคน เร่งเวลาหน่อยค่ะ เอาพลังพัดบีด ตูม เรียบร้อย ยังเหลือยังเหลืออีกเหรอยังเหลืออีกเหรอตายหมดแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะด่านที่25ผ่านแล้ว quest complete ด้วยไปรับตังค์กัน ด่านนี้นะคะมีกากระทั่วไอตัวนี้ด้วยนะคะที่มันทำลายอ้าวเดี๋ยวโผล่หัวมาทำไมล่ะคะไดโนเสาร์ ยังไงดีล่ะทุกคนมาลองสายมืดกันค่ะทุกคนดูว่าจะ work หรือเปล่าเอาตัว Primal ไปด้วยนะ Primal Pea Shooter นะเอาไปด้วยนะเผื่อๆเห็นมันมีกากระทั่วไง อ่ะ ลองดูค่ะ ฮึบ เร่งเวลาเอาโจมตีหมู่ไปก่อนไหมเอาโจมตีหมู่ไปก่อนไหม เดี๋ยวแป๊บนึง ฮึบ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  เอาตัวนี้ไปก่อนน่าจะดีกว่านะคะเพราะว่ามันตัวนี้มันโจมตีหมู่ไงทุกคน โอเคเราจะปลูกอย่างรวดเร็ว อะไรปลูกได้ปลูกไปเลย อะไรปลูกได้ปลูกไปเลย work หรือเปล่าไม่รู้ค่อยว่ากันอีกทีนึง อะไรเนี่ยมาเร็วจ้า มาเร็วจ้า มาเร็วเกินไป โอเคโอเคโอเคได้อยู่ฉันต้องทำอะไรเนี่ย ฉันอย่าลืมสิอย่าลืมสิโอ้โดนถีบ โอ้ไม่โอ้ไม่ ตุ้ม ไดโนเสาร์เอ็งทำกับข้าเกินไปแล้วนะ เอ็งทำกับข้าเกินไปแล้วนะ มันจะเกินไปแล้วนะไดโนเสาร์นะ ใจเย็นๆใจเย็นๆฉันกำลัง เคร่งเครียดอยู่แป๊บหนึ่งนะทุกคน เสียงตุ้ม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 มาอีกแล้วไอตัวลักบี้มาใช่ไหม เอาไงดีทุกคน ไอ้นินจานี่ตายไวจังวะ เอากินพิษไป ติดพิษไป เดี๋ยวนะถ้าเกิดใส่พิษ เดี๋ยวตรงนี้ไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอ ตรงนี้ไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว <laughs> กากระทั่วตายแล้วแถวนี้ ฉันงงทุกคนฉันงง ฉันงง ฉันงงฉันทำอะไรไม่ถูกเดี๋ยวนะฉันเอานี้ใส่แล้วก็อันนี้ติดพิษไป ติดพิษไป ติดพิษไปตายซะ ตายให้หมด ตายตายซะ เดี๋ยววางระเบิดตรงนี้วางระเบิดตรงนี้มันจะได้ตุ้มตุ้มตุ้ม เหลืออีกตัวหนึ่งทุกคนเอาไงกับมันดี เหลืออีกตัวหนึ่งให้มันติดพิษไป ให้มันติดพิษอีกรอบหนึ่ง อย่าพึ่งให้มันติดพิษไปก่อน เอาปล่อยลูกน้องมาเหรอปล่อยลูกน้องมาเหรอ ฉัน หมุนย้อนหลังได้ไหมไอ้นี่จัดการย้อนหลังไม่ได้ ติดพิษไปติดพิษไป ดูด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 ล่วงดูดโอเค เฮ้ยใจหายใจคว่ำมีแตก2แถวนะคะทุกคนรับของแป๊บนึงค่ะ เพชรอีก2อันไปด่านต่อไปค่ะด่านนี้หมุนอีกแล้วด่านหมุนทำไมหลังๆช่วงนี้มากันบ่อยจังเลย มีกระตุกด้วยทุกคน100แมตช์อ่ะรอแป๊บหนึ่งนะ โอเค โอเค รวดเร็วรวดเร็วฉับไว ฉับไวฉับไว โอเค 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 เอ้ยข้างหน้าเราพยายามเลื่อนให้มันเป็นวอลนัทก่อนดีไหมทุกคนว่าดีไหม ไม่อยากใช้วอลนัทเลย <laughs> อยากให้วอลนัทมันดักอยู่ข้างหน้าทุกคน แต่มันก็คงจะทำอย่างนั้นไม่ได้ โอเค อย่างงี้ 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 โอเค อย่างงี้ ไม่ต้องดูเลยว่า เหลืออีกเท่าไหร่ ไม่ได้ดูเลยนะทุกคน ฮึบ ฮึบ โอเค เอ้ย ซื้ออะไรบ้างเถอะ ซื้ออะไรบ้าง ซื้อทอนัทไหม ซื้อนี้ โอเค มา ต่อ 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 ฮึบ ฮึบ โอเค ฮึบ ฮึบ อ่ะ ฮึบ อ่ะ แล้วก็อันนี้ ตรงนี้ โอเค ยังเห็นอยู่ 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 โอเค โอ้ย หยิบไม่ทัน หยิบไม่ทัน เฮ้ย ตัวนี้ดีใช่ป่ะ ตัวนี้ดีใช่ป่ะ ไอตัวเนี้ยมันจะปล่อยแสงให้กับศัตรูใช่ไหม เดี๋ยวนะ ฉันได้อยู่ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ โอเค ยังได้อยู่ ยังเห็นอยู่ ใกล้แล้วทุกคน ใกล้แล้ว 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 ใกล้แล้วทุกคน ใกล้แล้ว ฮึบ โอเค ได้ booster ไป เรียบร้อยค่ะ ด่าน27 ด่านนี้ง่ายอีกแล้วทุกคน แสดงว่าด่านหน้าไม่ต้องโหด ด่านหน้าไม่ต้องโหด เอาละค่ะทุกคน ไปด่านที่ 28 กันนะคะ ด่านสุดท้ายของ EP นี้ค่ะ ผลิตดวงอาทิตย์ให้ได้ 3,000 ซัน ว้าย ผลิตง่ายๆ เพราะว่าเรามีไอ้ตัวนี้อยู่แล้ว อุ๊ย เดี๋ยว มาจากไหนเนี่ยพ่อมด พ่อมด เธอจะมาทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้ เพื่อความมั่นใจ เอาโกบูมไป2อันเลยละกัน ผ่านแน่ๆนะคะ quest อะผ่าน แต่ว่าซอมบี้เข้าบ้านหรือเปล่า ไม่รู้ เอาละค่ะ เอา blower ไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีตัวบอลลูนนะคะ เอาไปประมาณนี้เลย เล่นสายมืดกันนะคะ มา จัดเรียงเหมือนเดิมค่ะ เงินมา เงินมา โอเค ปึ๊บ เงินมา เร่งเวลา เร่งเวลา เงินมา ปึ๊บ โอเค เนี่ยแค่นี้ก็ผลิตได้900กว่าแล้ว โอเค ทำ2ด้าน ปึ๊บ มา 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 มันนี่ มา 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 เงินจงมา เงินจงมา ไหวไหมทุกคน ไหวไหม ไหวไหมทุกคน ปึ๊บ โอเค นกเหรอ นกมาเหรอ โอ้ย ตุ้ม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 มาซะเร็วเชียร์ โอ้ย เดี๋ยว ใจเย็นๆพี่น้อง ใจเย็นๆพี่น้อง เอ้ย ความจริงถ้าเกิดตัวนี้มา มันต้องมีวอลนัทกั้นไว้หรือเปล่าวะ ใจเย็นๆพี่น้อง ทุกคน สายนี้จะ work ป่าวะ ทุกคนสายนี้จะ work ป่ะวันเนี้ย ทุกคนว่าสายนี้จะ work ไหม จะ work ไหม หมุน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 วู้ ยังได้อยู่ฉันยัง เอาพิษให้ตัวนี้กินแล้วก็โอเคโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ พอมดอยู่ไหนเนี่ยพอมดอยู่ไหน พอมดอยู่ไหน พอมดกินพิษไปพอมดกินไป โอเคโอเคได้อยู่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  ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ มันไม่กินพิษด้วย เดี๋ยวหมุนหัวปุ๊บโอเค แป้ง ต้องใช้ตัวนี้ใช่ไหมต้องใช้ตัวนี้ใช่ไหมต้องใช้ตัวนี้ใช่ไหม ต้องใช้ตัวนี้ใช่ไหม ต้องใช้ตัวนี้ใช่ไหม อ่ะตายเรียบร้อยแล้วค่ะ เย้ quest ก็ผ่านด้วยแถมมีเงินเหลืออยู่อีก 1,700 นะคะ เรียบร้อยค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมแล้วก็คราวหน้าก็มาเจอกันนะคะเจอกันใหม่คราวหน้า